กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องช่องมีทรัพย์พระบ้านนะคะพี่ๆ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกันใน EP ที่ 22 นะพี่ๆนะ เป็น EP ที่ 22 นะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0835346822 0835346822 พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกับรายการแรกเลยนะคะพี่ๆ รายการที่1นะพี่ๆนะ รายการที่1นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะพี่ๆนะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ เป็นพญาเต่านะคะ น้องลืมแจ้งนะพี่ๆนะ EP นี้300 บาททุกรายการนะพี่ๆนะ รายการที่1นะคะ เต่านะ300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะ รายการนี้รายการที่2นะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นพระชัยวัฒน์นะพี่ๆนะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ รายการนี้รายการที่3นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดนะคะ รายการที่4นะพี่ๆนะ300 บาทค่ะ พี่ๆชอบรายการไหนแจ้งรายการพร้อม EP ได้เลยนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ๆนะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้รายการที่5นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นพระปางลีลานะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่6นะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นปิดตาถักเชือกนะพี่ๆนะ เป็นปิดตาถักเชือกนะคะ น้องไม่แน่ใจว่า มาจากที่ไหนนะคะ รายการนี้รายการที่7นะ 300 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพระปิดตาหลวงพ่อชมนะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อชมนะคะ รายการนี้รายการที่8นะคะพี่ๆ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่9เป็นพระสมเด็จนะ รายการนี้300 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดมะปรางเหลืองนะคะ รายการที่10นะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ รายการที่11เป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่รอดนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะ รายการที่11นะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ รายการที่12เป็นลูกตะกร้อใบลานนะพี่ๆนะ เป็นลูกตะกร้อใบลานหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ พร้อมเรียมกรอบนะพี่ๆนะ เป็นตะกร้อใบลานนะคะ รายการที่12นะคะพี่ๆ300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ รายการที่13เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะ รายการนี้รายการที่ 13 นะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการนี้รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชค่ายอดิศรนะคะ ปี 14 นะพี่ๆนะ ค่ายอดิศรสระบุรี 16 มกรา 14 นะคะ รายการนี้รายการที่ 14 นะคะพี่ๆ รายการที่ 14 นะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการนี้รายการที่ 15 นะคะพี่ๆ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ 16 นะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญพระปฐมเจดีย์นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพระปฐมเจดีย์นะคะ รายการนี้รายการที่ 17 นะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้รายการที่ 18 นะคะพี่ๆ รายการที่ 18 นะ 300 บาทค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะ รายการที่19นะคะพี่ๆรายการนี้300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆรายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วปี2459น่าจะใช่นะพี่ๆนะ ปี2459นะคะ รายการนี้รายการที่20นะพี่ๆนะ300บาทนะคะพี่ๆต่อไปรายการที่21ค่ะ รายการที่21เป็นชินราชหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะเป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการนี้รายการที่21นะพี่ๆนะ300บาทนะคะพี่ๆต่อไปรายการที่22ค่ะ รายการที่22เป็นรูปหล่อ หลวงปู่สุขนะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะ รายการที่22นะพี่ๆนะรายการนี้300บาทนะคะพี่ๆต่อไปรายการที่23ค่ะ รายการที่23เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะ รายการนี้รายการที่23นะคะ300บาทค่ะต่อไปรายการที่24ค่ะ รายการที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่24นะคะ300บาทนะคะพี่ๆต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการสุดท้ายเป็นพระกิ่งนะพี่ๆนะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้รายการที่25นะคะ รายการนี้รายการที่ 25 นะ 300 บาทนะคะพี่ๆ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งน้องในไลน์ขอรูปเพิ่มเติมไว้พิจารณาได้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้นะคะ 083-534-6822 นะคะ 083-534-6822 วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะพี่ๆนะ น้องกราบลาพี่ๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ